ดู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  ยิงบอลลูนยิงบอลลูน
อืม
มาดิเล่น Terraria กัน เล่น Terraria พี่เกมเล่น Terraria
กำลังโหลด
พี่เกมเล่น Terraria ดิ
กำลังโหลด
โหลดได้เหรอ
อืม กำลังโหลดอยู่ มันไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไร
เฮ้ยเร็วจะโหลด Terraria เครื่องแม่งช้าว่ะ เล่น Terraria ด้วยกันไหม Terraria มีซอมบี้ปะวะ ฮับปีอะ เครื่องบินไม่เห็นตกเลย
ไม่ถึงขนาดนั้น
กดดิอยากเห็น
ตกไปแล้วแม่มยังยิงได้อีกอะทิวอะ
ใคร
เครื่องบิน
ไหนว่าตกไม่เห็นมีเลย
ทิวบอลลูนแม่งไม่เคยพังเลย ไอเสียงที่ปิ๊ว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 อะไรนะแปลว่าอันนี้ยิงโดน
แป๊บนึง ออกก่อนดีกว่า เอาลงข้างล่างก่อน
เฮ้ยบอลลูนตกแล้ว